สวัสดีครับพบกับช่อง MKK Mini Bike Rider นะครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกของทางช่องนะครับผมก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมชื่อ ช่างหมายนะครับก็เป็นคนภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้เราก็มาถ่ายทำอยู่ที่นะครับ กลางทุ่งนานะครับซึ่งมีการเก็บเกี่ยวข้าวไปแล้วเนาะวันนี้ช่างหมายเองนะครับก็จะมี สิ่งที่จะมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับก็คือรถมินิไบค์นะครับที่ช่างหมายได้ทำขึ้นมาเองนะครับได้ประกอบได้ ออกแบบนะครับแล้วก็ทำขึ้นมาแล้วก็ทดลองขี่แล้วครับตอนนี้ก็เลยจะเอามารีวิวให้ทางท่านผู้ชมดูนะครับว่า มินิไบค์ที่ช่างหมายทำขึ้นมาครับมันมีรายละเอียดมันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ ครับและนี่ก็คือรถมินิไบค์ที่ทางช่างหมายทำขึ้นมานะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งโครงตัวนี้นะครับช่างหมายให้ชื่อว่าโครงมินิทีเร็กนะครับหรือว่าเจ้าไดโนเสาร์น้อยก็มาจากจังหวัดขอนแก่นเองนะครับมีการขุดค้นพบนะครับซาก ไดโนเสาร์นะครับซากฟอสซิลไดโนเสาร์ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อรุ่นนะครับ ตัวโครงนะครับตัวโครงก็จะใช้ท่อ1นิ้วนะครับดัดขึ้นรูป นะครับตามนี้เลยนะครับ ในโครงนะครับมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับก็ ไล่ลงมาครับท่อคอนะครับจุดวางเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ที่เราใช้นะครับก็จะเป็นเครื่อง อเนกประสงค์นะครับเครื่องยนต์เบนซินอเนกประสงค์หรือว่าเครื่องสูบน้ำนะครับ ช่างหมายใช้ 6.5 แรงนะครับตัวนี้ มีลักษณะโครงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหูโช้คนะครับทั้งสองข้างนะครับวันนี้เราใส่มาข้างเดียวนะครับเพื่อให้มันเข้ากับบรรยากาศของรัฐบาลช่วงนี้เพราะว่าเขาให้ใช้คนละครึ่งนะครับเราก็เลยใช้ครึ่งเดียว ไม่ใช่นะครับก็ที่ใช้ครึ่งเดียวเพราะว่าให้ลูกชายขี่ด้วยนะครับน้ำหนักเขาน้อยนะครับก็เลยทำให้การยุบนี่มันช่วงมันน้อยก็เลยเอาข้างหนึ่งออกนะครับก็เพื่อให้มันสมดุลกับคนน้ำหนักเบานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหูนะครับหู ทำมาสองฝั่งนะครับ หูตัวนี้นะครับทำมาเพื่อ ถ้าเกิด อนาคตนะครับมีการใส่ option เสริมอย่างเช่นพวก เบาะหรือว่าพวก rack ต่างๆนะครับสามารถทำเสริมได้ในอนาคตนะครับ ครับเครื่อง 6.5 แรงนะครับที่เราใช้นะครับขับเคลื่อนโดย ระบบโซ่นะครับซึ่งจะใช้คลัตช์แรงเหวี่ยงตัวนี้นะครับเป็น ตัวส่งกำลังมาจากเครื่องนะครับผ่านโซ่มาหา ชุด ดุมหลังนะครับ ชุดสเตอร์หลังนะครับ ตะเกียบนะครับตะเกียบก็เป็นเหล็ก1นิ้วดัดขึ้นรูปเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตะเกียบนะครับมี รายละเอียดอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเร่งนะครับเร่ง เวลาตึงโซ่หย่อนโซ่นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับเร่งได้นะครับ รายละเอียดก็จะไม่มากนะครับ พักเท้านะครับก็จะเป็น พักเท้ากึ่งพิมพ์ลายนะครับ ขาตั้งก็จะเป็นขาตั้งของรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ครับเจ้ามินิทีเร็กตัวนี้นะครับ ช่างหมายเองก็ทำมาออกมาเป็นเวอร์ชั่นแรกนะครับ ซึ่งเวอร์ชันแรกนี้ก็จะออกเป็นแนว enduro นะครับ เป็นแนววิบากนิดนึงนะครับ เวอร์ชันที่ 2 ก็กำลังทำอยู่แต่ว่า จะเป็นหน้าตาลักษณะยังไงเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมนะครับลองติดตามดูนะครับ ว่าหน้าตามันจะออกมาแตกต่างจากเวอร์ชันที่ 1 มากน้อยเพียงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้ก็คือแฮนด์นะครับแฮนด์ก็คือเป็นแฮนด์รถวิบากเลยนะครับ มีระบบเบรกนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายนี้เป็นเบรกหน้านะครับ ฝั่งขวาเป็นเบรกหลังนะครับ โดยใช้เบรกน้ำมันนะครับ เป็นของมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแผงคอนะครับ แผงคอนี้เป็นแผงคอเหล็กนะครับ โช้คก็จะเป็น โช้คสีทองนะครับ อันนี้มีข้อต่อโช้คเพื่อทำให้ รถนะครับ มันสูงขึ้นนะครับ ต่อขึ้นมา ที่ 80 มิลลิเมตรนะครับ มาดูล้อครับ ล้อนะครับที่เราใช้เป็น ล้อ รถ ATV นะครับ ขนาด 16 คูณ 8.0 นะครับ ขีด 7 ก็คือใช้ล้อขอบ 7 นิ้วนะครับ ของรถ ATV นะครับ ชุดดิสเบรกหน้านะครับ ก็เป็นดิสเบรกมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเรามา ทำให้มันมีขนาดเล็กลงนะครับ ซึ่งของมอเตอร์ไซค์ปกติมันอยู่ที่ 190 หรือว่า200 กว่าๆไปนะครับ แต่ว่าช่างหมายก็เอามากึ่งให้มันเหลือ 140 มิลลิเมตรนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับ ขนาดกระทะล้อนะครับทีนี้ ดุมข้างในนะครับ ก็จะเป็นดุมสร้างนะครับ ช่างหมายก็สร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเข้ากับสรีระของเจ้ามินิทีเร็กตัวนี้นะครับ ก็จะแตกต่างจากดุมทั่วๆไปนะครับ ส่วน ปั๊มเบรกล่างนะครับ ก็ มีการดัดแปลงใส่นิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปั๊มเบรกของรถเวฟนะครับ ชุดหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูชุดหลังนะครับ ชุดล้อหลังนะครับ ชุดล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นขนาดยางเท่าๆกับล้อหน้านะครับ ก็คือ 16 คูณ 8.0 ขีด 7นะครับ ก็ใช้กระทะ 7 นิ้ว แต่ว่าดิสหลังนะครับ ก็จะทำใหญ่ขึ้นมา กว่าดิสหน้านะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดจากมองจากด้านหลังนะครับ ดุมมันค่อนข้างกว้างนะครับ ก็เลยสามารถใส่ตัว ตัวปั๊ม ล่างตัวนี้ใส่เข้ามา ระยะตรงนี้ได้นะครับ ดุมก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ฝั่งนี้ก็ใส่โซ่นะครับสไตล์เดียวกับรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ ปั๊มก็จะเป็นปั๊มของ รถเวฟนะครับ ส่วนสีนะครับ สีก็จะเป็น ช่างหมายเองก็จะใช้สี powder coat นะครับในการ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ จะใช้สี powder coat นะครับ โอเคนะครับ ก็น่าจะ รีวิวให้ท่านผู้ชม ดูนะครับ แบบใกล้ๆเพียงแค่นี้ก่อน ครับอันนี้ก็คือถ้าเกิด ขนาดที่เปรียบเทียบใส่กับตัวคนนะครับรถจะคันเล็กแค่นี้เองนะครับ ถ้าเกิดเป็น ผู้ใหญ่ขี่นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ก็ ติดต่อได้นะครับ ทางเบอร์ที่ช่างหมายได้ ให้ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ติดตามทางแฟนเพจนะครับ Facebook ก็จะให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็ฝากช่อง MKK Mini Bike Rider นะครับ โดยช่างหมายนะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ช่วยติดตามนะครับ แล้วก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจสร้างคลิปใหม่ๆขึ้นมาอีกนะครับ สุดท้ายนี้ช่างหมายและทีมงานนะครับ ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ